มาครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการกวนหมากนัดนะครับเนาะ ครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็ฝานก่อนเนาะครับเนาะ ฝานให้มันเป็นเฟียงจั่งซี้นะครับนี่ ฝานเป็นเฟียงแล้วเฮาก็เอามาสับ สับ สับนะครับเนาะ สับให้มันมุ่นๆ ให้มันมุ่นๆ ดีๆ นะครับ แฮ่งมุ่นดี แฮ่งดีนะครับ เอาไปปั่นก็ได้นะครับเนาะ เอาไปปั่นให้มันมุ่นๆ ให้มันละเอียดนะครับ ตอนนี้เฮาสับนี่มันยังเป็นตอนใหญ่อยู่ครับ พอดีเฮาเอาไปคนแล้ว มันยังเป็นตอนอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าเฮาสับบ่ละเอียดนะครับ นะครับ หลังจากที่สับแล้วเฮาก็เอามาปั้นนะครับ ปั้นน้ำมันออกนะครับ ปั้นดีๆ นี่ครับ ปั้นใส่กระทะ เอามาปั้น ปั้นใส่กระทะจั่งซี้นะครับ เป็นขาวๆ นั่นก็เป็นเกลือนะครับเนาะ ครับ เฮาก็มาค้างไฟนะครับเนาะ เพิ่มความหวานนะครับ เป็นน้ำตาล น้ำตาลเม็ดขาวเนาะครับเนาะ ก็ใส่ลงไปพอประมาณนะครับเนาะ แล้วก็คนๆๆๆๆ นะครับ คนไป คันบ่หวาน มันบ่หวานนะครับเนาะ เฮาก็เติมน้ำตาลลงอีกครับ บ่หวานเฮาก็เติมน้ำตาลลงอีก แล้วก็คนๆๆๆๆ ไปนะครับ คนไปจนกว่ามันแข็งเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นขาวๆ ว่าหั่นนั่นเป็นบักพร้าวนะครับ เพราะว่าเฮาใส่บักพร้าวนำเนาะ เพื่อให้ความมันความหอมเข้มข้นกว่าเก่านะครับเนาะ แล้วก็คนๆๆๆ